เขืนชื่อว่าพลานย่อมเป็นผู้ที่มีประสบการณ์อยู่ในผืนป่ามากกว่าใครยิ่งเป็นพรานอาวุโสหรือว่าพรานรุ่นเก่าๆก็ย่อมผ่านอะไรมามากมายมากกว่าพลานรุ่นหลังๆมากนักพรานรุ่นใหม่ๆถึงจําเป็นจะต้องเรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างจากพรานรุ่นเก่าๆมาแทบจะทุกคนไม่มากก็น้อยพรานเดชวัยห้าสิบห้าปีที่ถือว่าเป็นพรานรุ่นใหญ่คนหนึ่งมีพรานหนุ่มหลายๆคนที่ชอบไปเรียนรู้วิชา ทั้งเรื่องการล่าสัตว์การใช้อาวุธและวิชาอาคมต่างๆจากแกซึ่งแกก็ได้ถ่ายทอดให้กับพลานรุ่นหลังๆไปจนหมดสิน้นอย่างไม่มีหวงแหนโดยเฉพาะวิชาอาคมแต่ละคนนั้นความเข้มขลังก็ย่อมแตกต่างกันออกไปตามแต่ใครจะมีการฝึกฝนหรือว่ามันเพลียนเพิ่มพลังสมาธิภาวนามากแค่ไหนเท่านั้นถึงจะทําให้วิชาอาคมมีความเข้มขลังมากกว่าใครแม้จะเป็นวิชาเดียวกันกับที่แกถ่ายทอดให้กับพลานหลุนหลังๆไปก็ตาม แต่แกเป็นผู้ที่ชอบมันเพลียนฝึกฝนเพิ่มพูนพลังจิตสมาธิอยู่เสมออาคมย่อมมีความแก่กล้ามากกว่าใครทั้งสิน้นแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะแก่กล้ามากกว่าพลานรุ่นใหญ่อีกหลายคนในหมู่บ้านเพราะว่าแต่ละคนนั้นก็ย่อมมีดีแตกต่างกันออกไปพลานเดชแกเป็นพลานที่ชอบปลาสัตว์ใหญ่ๆโดยเฉพาะกับกระทิงและควายปลาทุกครั้งทีลาได้ก็ใช่ว่าจะเอาเนื้อหนังของมันออกไปจนหมดแกจะเลือกเอาเฉพาะส่วนที่แกชอบกินเท่านั้น ส่วนที่เหลือทั้งหมดก็ปล่อยทิ้งเอาไว้ให้เป็นอาหารของสัตว์ป่านักล่าต่อไปซึ่งตามนิสัยของพลานตัวถัวไปไม่ชอบการกระทําแบบนี้มากนักเพราะถือว่าเป็นการทําลายธรรมชาติมากกว่าแต่นั่นมันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาของแต่ละคนเพราะว่าสมัยก่อนนั้นสัตว์ป่าย,ยังมีหากินอยู่อย่างชุกชุมเมื่อช่วงไวยหน่มนั้นแกเคยประจันหน้ากับเสือลายผาดก่อนมาแล้วตัวต่อตัว,ตว,ตวแม้ว่าช่วงนั้นจะยังไม่มีความแก่กล้าวิชาอาคมมากนัก แต่เรื่องจิตใจของแกนั้นพลานคนอื่นๆเป็นต้องยอมรับถึงความกล้าหาญไม่กลัวตายของแกมาแต่ไหนแต่ไรลแล้วแม้แต่เสือแกก็ยังฆ่าได้ด้วยมีดอาคมที่พกติดตัวเพียงแค่เล่มเดียวเท่านั้นก็สามารถที่จะสยบและถลกเอาหนังของมันไปขายได้โดยที่แกนั้นไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนตามร่างกายแม้แต่นิดเดียวขึ้นชื่อว่าเป็นพลานที่มีความเหนียวมาตั้งแต่สมัยหนุ่มน่นแล้วและประวัติของแกที่เคยฆ่าเสือมานี่เอง ถึงได้มีพลานรุ่นหลังๆมาขอเรียนวิชาจากแกหลายคนทุกครั้งยามที่เข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าพลานเดชแกจะมาได้รีบได้ร้อนที่จะยิงสัตว์ป่าตามที่ตัวเองต้องการแกจะใช้เวลาส่วนใหญ่ที่อยู่บนนั่งห้างนั่งสมาธิเพื่อเพิ่มพูล,พลังจิตของตนเองอยู่เป็นประจำเพื่อที่จะได้มีวิชาอาคมและใช้อาคมได้อย่างเข้มขังวัยห้าสิบห้าปีสำหรับพลานเดชไม่ได้มีปัญหาอะไรในเรื่องของสุขภาพและร่างกาย แกยังแข็งแรงกระชับกระเฉงไม่ต่างอะไรกับพรานรุ่นนมนมเมื่อหลายวันก่อนได้ข่าวว่ามีพรานในหมู่บ้านที่เข้าไปนั่งห้างพบเจอกับเสือเข้าด้วยซึ่งเรื่องการพบเจอกับเสือนั้นเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่มีอยู่ในทุกๆพื้นที่ในป่าอยู่แล้วแต่เกิดจากนานนานทีปีหนที่มันจะเจล็ดหลอดออกมาจากป่าลึกมาหากินอยู่ในถิ่นที่หากินของชาวบ้านเมื่อถูกพรานไล่ยิงมันก็จะหนีกลับเข้าป่าลึกไปอีก แต่ลายพาดก่อนตัวนี้มันเหมือนไม่กลัวกระสุนปืนหลังจากที่พลานผู้นั้นได้ยิงู่ไปหนึ่งนัดเมื่อเห็นว่ามันไม่กลัวกระสุนปืนก็เลยยิงซ้ํากับไปที่ล่างของมันอีกนัดครั้งนี้มันถึงกับสะดุ้งโยงแต่มันไม่ได้ตกใจหรือว่ากระโจนหนีไปไหนแถมยังร้องคำรามลั่นด้วยความโมโหมองหาผู้ที่ยิงปืนใส่ตนเองไปทั่วแต่เมื่อไม่เจอมันก็ค่อยๆเดินหายเข้าไปในป่าลึกพลานผู้นั้นไม่รู้ว่ากระสุนปืนเข้าไปถูกส่วนไหนของมัน เพราะดูเหมือนว่ามันจะไม่มีความเจ็บปวดอะไรเลยมีเพียงแค่ทําให้มันแค่สะดุ้งเท่านั้นเมื่อกลับมาที่หมู่บ้านจึงได้บอกเตือนกับพลานและชาวบ้านให้ระวังตัวเรื่องเสือเอาไว้พลานเดชแกไม่ได้กลัวเรื่องเสือแถมยังคิดท้าทายว่าหากเจอมันด้วยตัวเองจะไม่ปล่อยให้มันหนีหลอดไปได้เด็ดขาดเมื่อแกเข้าไปนั่งห้างอยู่ในปา่าช่วงสองคืนแรกยังไม่ได้ยิงกระทิงปา่าหรือว่าควายปา่าแม้แต่ตัวเดียว แต่ยังคงใช้เวลาส่วนใหญ่ในการฝึกจิตเพิ่มพลังสมาธิอยู่เสมอแกนั่งห่างอยู่ในป่าจนครบสามวันก็ออกมาครั้งนี้ม่ได้เข้าไปล่าสัตว์ป่าเหมือนอย่างที่เคยในใจของแกคิดถึงแต่เรื่องเสือที่ชาวบ้านบอกเล่าให้ฟังด้วยความที่อยากจะล่าเสืออีกสักครั้งก่อนที่จะ,กะเกษียณจากการเป็นพลานในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าพอเห็นว่าตนเองนั้นอายุก็มาโขาแล้วพลานหลุ่นเดียวกันก็เลิกเข้าป่ากันไปจนหมด หลังจากพักผ่อนอยู่ที่หมู่บ้านเพียงแค่คืนเดียวช่วงเที่ยงของวันลงขึ้นก็ได้ข่าวร้ายว่ามีชาวบ้านในหมู่บ้านถูกเสือฆ่าตายเป็นหนึ่งคนหลังจากที่เข้าไปนั่งห่างดักยิงสัตว์ป่าเมื่อมันฆ่าเหยื่อแล้วมันก็กัดกินจนอิ่มน้ำแถมมันยังปวนเปลี่ยนอยู่ใกล้ๆกับร่างของเหยื่อไม่ยอมไปไหนไม่มีใครสามารถเข้าไปเอาร่างของคนตายออกมาจากป่าได้เพราะดูเหมือนว่ากระสุนปืนที่ยิงเข้าไปนั้นไม่รู้ว่าละคายผิวหนังของมันหรือไม่ เพราะว่าทุกครั้งที่ระเบิดกระสุนออกไปแทนที่ไอ้ลายผาาก่อนนั่นมันจะตกใจหนีหรือหวาหวาดกลัวมันกลับพุ่งกระโจนเข้าใส่พลานที่ยิงจนต้องพากันหนีกระเจิงเมื่อพลานเดชรู้เรื่องแกจึงรีบกลับไปเตรียมข้าวห่อส,มา,สา,ยยามภาะใส่ย่ามสะพายปืนเดินดิ่งเข้าป่าไปในทิศท,ทางที่ชาวบ้านบอกโดยที่ก่อนหน้านั้นไม่ถึงชั่วโมงก็มีพลานนมสองคนซึ่งก็เป็นลูกศิษย์ของพลานเดชเองได้พากันเข้าไปในป่าก่อนแล้ว เพื่อจะเข้าไปตามลาเสือเช่นกันเมื่อเดินเท้าเข้าไปกลางป่าลึกซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านประมาณเกือบ8กิโลเมตรยังจุดที่มีพลานถูกเสือฆ่าตายและกัดกินอยู่บริเวณน,นั้นแกก็ยังไม่รู้ว่าศพของพลานโผ่น,นั้นกับเสืออยู่บริเวณไหนและก็คงจะไม่ถึงขนาดต้องตามไปดูศพเพราะไม่เช่นนั้นก็อาจจะเจอเข้ากับเสือเพราะไม่รู้ว่ามันจะหลบซ่อนตัวอยู่ตรงไหน,นจะเสียทายมันเสียเป,ปล่าๆแกหาต้นไม้อยู่ใกล้ๆกับบริเวณน,นั้นมากที่สุด เพื่อมัดนางห่างขึ้นมาดักอยู่บริเวณนั้นเพราะว่ามันเป็นเส้นทางลงไปที่ลำธารคิดว่าเสือมันจะต้องผ่านลงไปกินน้ำหลังจากที่มันกินเหยื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วช่วงนั้นเป็นเวลาเกือบจะค่ำหลังจากที่เดินเท้าเข้ามาฝ่ายพลาน,นุ่มทั้งสองซึ่งเป็นลูกศิษย์ของพลานเดชเองก็มัดห่างอยู่กันไม่ไกลจากพลานเดชมากนักแต่ทั้งสองฝ่ายต่างก็ไม่รู้ว่ามีใครอยู่บริเวณนั้นด้วยบรรยากาศในป่าแถบนี้ยิ่งมืดยิ่งเงียบสนิท ไม่มีแม้แต่เสียงนกเสียงกาให้ได้ยินซึ่งเป็นเรื่องปกติหากว่ามีสัตว์ร้ายอยู่ในป่าบริเวณนั้นสัตว์ป่าอื่นๆย่อมไม่โพหรือเหยียบย่างเข้าไปใกล้พลาหนุ่มทั้งสองแม้ว่าจะไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการพบเจอกับเสือแต่ก็ไม่เคยประมาทเมื่ออยู่ในผืนปา่ขนาขณะที่นั่งจับสายตาจ้องมองไปในความมืดก็เห็นเงาตะคุมตะคุ่มกำลังใกล้เข้ามาที่ใต้นั่งห้างของตนเองทั้งสองจึงยกปืนสับไกลเสียงดังสนั่นพร้อมๆกัน กระสุนพุ่งกับไปที่ร่างของเงาตะคุ่มตะคุ่มนั่นซึ่งอันที่จริงมันก็คือเสือจริงๆนั่นแหละตามที่ผ่านทั้งสองคิดเอาไว้ตั้งแต่แรกสิ่นเสียงปืนและประกายไฟผ่านหนุ่มทั้งสองก็มองอะไรไม่เห็นอีกเสียงปืนนั่นทําให้พลานเดดรู้ว่ามีพลานคนอื่นๆอยู่ในป่าบริเวณนั้นด้วยก็เข้าใจว่าคงจะพากันเข้ามาตามล่าเสือเช่นเดียวกันกันกบแกและคิดว่าเสือคงจะเข้ามาอยู่ในป่าบริเวณนั้นแล้วคาดว่าร่างของพลานที่ตายคงจะอยู่ไม่ไกลกันมากนะัก ไม่กี่อึดใจต่อมาก็มีเสียงฝีเท้าเหยียบย่ำใบไม้แห่งดังกอบแกรบกอบแกรบไกลเข้ามาด้วยสัญชาตญาณของพลานที่มีประสบการณ์มากอย่างพลานเดชแกรู้ได้ทันทีว่าเสียงฝีเท้าที่แผ่วเบาแบบนั้นน่าจะเป็นเสือแม้ความมืดจะมองอะไรไม่เห็นหรือมองไม่ค่อยชัดมากนักแต่ปืนในมือของแกก็เตรียมพร้อมที่จะสับไกได้ตลอดเวลาหากว่ามันโผล่เข้ามาใกล้ในวิถีกระสุนปืน เมื่อเสียงฝีเท้านันใก่เข้ามาใต้นั่งห้างของแกเงาดำๆที่เห็นกลับเป็นร่างของคนแทนที่จะเป็นเสือแถมจากลักษณะที่เห็นดันเป็นผู้หญิงซะด้วยพลานผู้มีประสบการณ์มากมายกลับเผลอปากล้องเลียกทักลงไปนั่นใครมาเดินมืดๆคํำๆอยู่แบบนั้นล่นะน่ะไม่รู้หรือไงว่าแถวนี้มันมีเสือผู้ที่อยู่ด้านล่างทำท่าทางสะดุงนิดหน่อยพลานเดชไม่ได้รู้สึกว่าร่างของหญิงสาวนั้นสะดุงเพราะคำว่าเสือ หรือว่าตกใจเสียงของแกมากกว่ามีเสียงของหญิงสาวตอบกลับขึ้นมาว่าฉันมาตามหาผัวที่ถูกเสือฆ่าตายโดยความมืดจนมองอะไรแทบไม่ถนัดก็เลยไม่รู้ว่าหญิงสาวนั่นเป็นใครกันแน่แต่นางบอกว่าเป็นเมียของพลานที่ถูกเสือฆ่าตายพลานเดดแกก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวจะเจอเสือหลากไปกินเสืออีกคนถึงได้รีบบอกให้หญิงสาวนางนั้นรีบปีนขึ้นมาอยู่บนนั่งห้างซะก่อนส่วนตนนั้นคือพลานเดด นางคงรู้จักเพราะอยู่หมู่บ้านเดียวกันหญิงสาวก็ตอบกลับมาว่าตนเองคงจะปีนขึ้นไปไม่ไหวเพราะเมื่อสักพักไม่รู้ว่าถูกใครยิงผููที่ยิงคงคิดว่าตนเองนั้นเป็นเสือนางก็ก้มลงไปมองที่ขาเหมือนจะบอกว่าตนเองนั้นถูกยิงที่ขาจนบาดเจ็บพลานเดดอึกอักอึกอัก,อ,กอยู่คู่หนึ่งเพราะไม่รู้ว่าจะทํายังไงดีตอนแรกตนเองก็คิดว่านางเป็นเสือเช่นกันแต่สุดท้ายโดยที่ไม่ต้องตอบอะไรแกก็สะพายปืนเอาไว้ที่ด้านหลัง แล้วก็ปีนลงจากหนางห้างพอกระโดดตุบลงไปถึงที่พื้นจ้องดูหน้าของหญิงสาวชัดๆแกกลับไม่ได้รู้จักหญิงสาวนางนี้มาก่อนแถมใบหน้าของหญิงสาวที่ดูเรียบง่ายธรรมดาจู่ๆก็เสะยยิ้มใช้มือทั้งสองข้างตบปบเข้าที่หัวไหลของพลานเดดพลานเดดเองยังไม่รู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้นแม้จะมีประสบการณ์มามากมายจากการเป็นพลานแต่แกไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนในชีวิต คิดว่าคงจะเป็นหญิงสาวชาวบ้านตัวทั่วไปแต่เมื่อดูแล้วมันกลับไม่ใช่จูจูนางก็กระชากเอาลำคอของพลานเดดเข้าไปขยำข่าวนี้แหละที่ทำเอาพลานเดชตกใจก็คิดว่านางคงจะเป็นผีป่านางไม้แน่แต่นั่นกลับไม่ใช่อีกเพราะจู่จู่ร่างของนางก็กลับกลายไปเป็นเสือลายผาดกอนไปต่อหน้าต่อตาขมเขียวของมันขยำกระชากเนื้อหนังบริเวณหัวไหล่และลำคอหมายจะฉีกร่างของพลานเดดกินเป็นอาหาร แต่ด้วยเนื้อหนังที่มีความเหนียวของพลานเดตมันไม่สามารถที่จะใช้คมเขียวของมันกัดฉีกออกไปได้ถึงได้รู้ว่าเยื่อของมันไม่ใช่คนธรรมดาทั่วๆไปคราวนี้พลานเดตถึงได้รู้ว่านั่นคือเสือสมิงนางเสือสมิงสาวเมื่อรู้ว่าคมเขียวของตนเองไม่สามารถจะทําอะไรพลานเดดได้มันก็ใช้เลี่ยวแรงอันมหาศาลเวียงกระชากล่างของพลานเดดกระเด็นออกไปจนล่างของพลานเดดนั้นเข้าไปกระทบกับต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆ ปืนที่สะพายอยู่ด้านหลังถึงกับกระบอกคดงอไม่สามารถจะใช้การได้และขาดกระเด็นหลุดออกไปเมื่อเห็นว่าปืนไม่สามารถที่จะใช้งานได้อีกพลานเดดก็เหมือนว่าเป็นพลานสินท่าไม่มีอาวุธมีดอาคมก็อยู่ในย่ามบนนั่งห้างเหลือแต่วิชาอาคมกับความเหนียวที่อยู่กับตัวเท่านั้นหมายจะขยับตัวรีบปีนหนีขึ้นไปบนต้นไม้แต่ก็ยังช้ากว่านางเสือสมิงสาวที่พุ่งกระโจนเข้ามาขย้ำอีกรอบ โดยที่ขณะนั้นพลานเดชไม่ได้รู้สึกตัวเลยว่าเหลียวแรงที่กระชากอันมหาศาลของนางเสือสมิงสาวกับแรงประทะที่ล่างกระเด็นไปกระแทกกับต้นไม้อีกครั้งขาทั้งสองข้างของพลานเดชถึงกับหักสะบันจนต้องแหกปากร้องรันออกมาด้วยความเจ็บปวดแม้จะไม่มีร่องรอยบาดแผลที่ผิวหนังกระตามเสียงร้องรันด้วยความเจ็บปวดของพลานเดชได้ยินไปถึงพลานนมทั้งสองที่น่งห่างอยู่ไม่ไกล ลานนมทั้งสองจำได้ทันทีว่าน,นั่นเป็นเสียงของพรานเดชผู้เป็นอาจารย์โดยไม่ต้องพูดอะไรกันมากพลานนมทั้งสองลีบสะพายปืนพากันปีนลงจากนั่งห้างสาวท้าวไปยังบริเวณที่ยังมีเสียงร้องของพรานเดชดังลั่นอยู่ซึ่งนอกจากเสียงร้องของพรานเดชแล้วก็ยังมีเสียงร้องคำรามลั่นของเสือที่ดังมาพร้อมกันด้วยช่วงไม่กี่อึดใจเพราะอยู่ไม่ไกลกันมาก พลานุ่มทั้งสองก็มาถึงบริเวณที่พลานเดชกําลังเสียท่าให้กับนางเสือสมิงสาวอยู่ปืนในมือของพลานุ่มทั้งสองกระเบิดตูมตามขึ้นเสียงดังสนัน่นซึ่งบัตรนี้กระสุนปืนของทั้งคู่ได้เปลี่ยนไปเป็นกระสุนอาคมไปแล้วเพราะหลังจากที่ยิงครั้งแรกนั้นไม่สามารถจะสยบมันลงได้พลานุ่มทั้งสองก็เลยคิดว่ากระสุนธรรมดาคงไม่สามารถที่จะฆ่ามันได้ก็เลยเปลี่ยนเป็นกระสุนอาคมซึ่งกระสุนอาคมทั้งสองนัด ก็พุ่งเข้าไปที่ล่างของนางเสือสมิงสาวอย่างจังจนล่างของมันล้มตึงลงบนนอนดินพ่านอยู่ที่พื้นเมื่อนางเสือสมิงสาวรู้ผิดสงของกระสุนอาคมก็ได้สิ้นท่าไปเสียแล้วเพื่อไม่ให้พลาดพานนมทั้งสองจึงได้บรรจุก,กระสุนอาคมหญิงซ้ําเข้าไปอีกสองนัดจนนางเสือสมิงสาวร้องคำรามลั่นเฮือกสุดท้ายก่อนที่จะขาดใจตายสนิทหลังจากนั้นก็ได้รีบพากันช่วยพรานเดชด้วยการหาไม้มาดามที่ขาทั้งสองข้าง แม้ว่าจะหนังเหนียวมาแค่ไหนแต่กระดูกระเดี่ยวนั้นไม่ได้เหนียวไปด้วยพลานที่มีอาคมแก่กาและประสบการณ์มากสุดท้ายก็ต้องมาเสียท่าให้กับนางเสือสมิงสาวแทบจะเอาชีวิตไม่รอดล่างกายฟกช้ำดำเขียวไปทั้งล่างด้วยแรงเวียงและกัดกระชากด้วยคมเขี้ยวของมันพรานหนุ่มทั้งสองถึงได้รู้จากปากของพรานเดชว่านั่นมันเป็นเสือสมิงตนถึงถูกเล่เหลี่ยมของมันหลอกล่อให้ลงมาจากนั่งห่างจนเสียท่าแทนที่อีกไม่กี่ปี ลานเดชก็จากเกษียณจากอาชีพการเป็นพลานแล้วแต่ก็ต้องมาเลิกลาจากการเป็นพลานไปเสียนับตั้งแต่บัดนี้ด้วยการบาดเจ็บที่เกือบจะเอาชีวิตไม่รอดหนึ่งในพลานนมได้ออกไปตามชาวบ้านให้เข้ามาช่วยเหลือแล้วก็ช่วยกันเก็บเอาร่างของพลานที่ตายห่อใส่ผ้าเอากลับไปด้วยเพราะแทบจะเหลือแต่โครงกระดูกส่วนร่างของนางเสือสมิงพลานรุ่นเก่าๆบอกให้จัดการเผามันทิ้งเสียไม่เช่นนั้นวิญญาณร้ายของมันอาจจะไปสิงสู่กับสัตว์ร้าย กลายเป็นสมิงขึ้นมาได้อีกในชีวิตของการเป็นพลานของพลานเดชแม้จะเคยเจอแต่เสือแต่ไม่เคยเจอเสือสมิงแบบนี้มาก่อนโชคดีที่เอาชีวิตรอดกลับมาได้และไม่มีชาวบ้านคนใดต้องมาสังเวยชีวิตเพิ่มให้กับมันอีกถือว่าเป็นบทเรียนให้กับพลานรุ่นหลังๆโดยเฉพาะกับพลานนมทั้งสองได้เป็นอย่างดีไม่ว่าจะเก่งกล้ามากแค่ไหนก็อาจจะพลาดท่าเสียทีเอาชีวิตไปทิ้งเสียในป่าเมื่อใไดก็ได้ ในสมัยก่อนที่หลังวัดดอนอยาแฝกจะเป็นป่าช้าเก่าถัดจากป่าช้าเก่าก็จะเป็นเชิงเขาซึ่งเป็นผืนป่าใหญ่บริเวณนะั้นจะคลาคลํำลกคคิมไปด้วยหยาแฝกที่สมัยก่อนชาวบ้านนิยมเอามามงหลังคากันแดดกันฝนเมื่อหลายวันก่อนมีเนนหายตัวไปอย่างลึกลับทางหลังวัด ชาวบ้านพากันออกตามหาไปจนทั่วไม่ว่าจะเป็นแถวป่าชา้าดงยาแฝกหรือขึ้นไปที่เชิงเขาก็ไม่เห็นหล่องรอยอะไรของสามัเนีนน้อยอีกเลยตามพื้นก็คงไม่มีทางที่จะพบหล่องรอยอะไรได้เพราะว่าดงยาแฝกนั้นมันล้วนแต่เป็นพื้นหินเมื่อไม่พบหล่องรอยก็มีชาวบ้านบางส่วนที่เป็นพลานพากันเดินเท้าขึ้นไปตามไหล่เขาพื้นที่ป่าบริเวณนั้นเป็นเขตอภัยทานไม่เคยมีพลานคนไหนเข้าไปล่าสัตว์หรือเคยเข้าไปเหยียบย่ำม,มาก่อน พลานห้าหกคนตามไปจนเจอเศษผ้าเหลืองของสามเนรน้อยขาดกระจุยกระจายอยู่ตามป่าหลายจุดจนสุดท้ายก็ไปเจอเขากับร่างสามเนรนน้อยที่ไหลลมหายใจไปแล้วแถมตามร่างกายก็ถูกกัดกินเนื้อหนังหายไปบางส่วนด้วยซึ่งคาดว่ามันน่าจะเป็นฝีมือของเสือพลานทุกคนต่างก็รู้อยู่แล้วว่าเสือมันจะทิ้งเหยื่อเอาไว้แบบนั้นหลังจากที่กินอิ่มแล้วยังไงเสือมันก็ต้องย้อนกลับมากินเหยื่อของมันอีกก็เลยตัดสินใจกันว่า จะยังไม่นำเอาร่างของสามันเนีนน้อยกลับไปก่อนจะรีบพากันแยกย้ายกลับมาที่หมู่บ้านเพื่อจะเตรียมอาวุธปืนของตนเองแล้วก็รีบย้อนกลับมายังจุดเดิมที่พบรลางสามัเนีนน้อยก่อนที่จะคําเพราะต้องจัดการหาที่มัดห่างบริเวณน,นั้นด้วยเพื่อความปลอดภัยตอนกลับมาเหลือพานที่มาโดยการเพียงแค่ห้าคนเท่านั้นก็คิดว่าเพียงพอที่จะฆ่าเสือเพียงตัวเดียวได้ด้วยการนําของผู้ใหญ่แดงซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้าน กว่าจะมัดหนังห่างเสร็จเอากะเกือบค่ำพอดีทุกสายตาจับจ้องมองไปที่ร่างของสามเณรน้อยแทบจะไม่มีใครหายใจเพราะต่างกระเดาใจกันไม่ถูกว่าช่วงเวลาสับสนแบบนั้นจะรู้สึกกลัวผีหรือว่ากลัวเสือมากกว่ากันแสงจันทร์สาดส่องลงมาตั้งแต่หัวค่าเหมือนกับเป็นใจด้วยความรีบร้อนทั้งสี่คนก็เลยไม่ได้กินข้าวกินปลามาตั้งแต่ช่วงเที่ยงแม้แต่มือเย็นก็ไม่ตกถึงท้อง มีเพียงแค่กระบอกน้ำกับยาฉุนที่พกติดตัวกันมาเท่านั้นก็เลยทำได้แค่เพียงนั่งม้วนยาฉุนจุดสูบรอเวลาให้อลาลพาดกอนมันโผล่มาให้ยิงจนถึงช่วงเกือบประมาณสามทุ่มก็เป็นไปอย่างที่คิดกันไว้มีไอล้ลพาดกอนตัวเครืองเยืองอย่างไกลเข้ามาเมื่อมันเข้ามาใกล้กับร่างของสามเณรน้อยที่นอนแน่นิ่งอยู่กระสุนปืนนัดแรกกระ,ะเบิดตุมเสียงดังสนัน่นร่างเสืออาลพาดกอนสะดุ้งเหือกสุดลงไปกับพื้น แต่จูๆ่ๆพริบตาเดียวมันก็นลุกปรวดพลาดขึ้นมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแถมยังแงนหน้าขึ้นไปมองตามบนต้นไม้เพราะมีแสงประกายไฟจากกระบอกปืนแวบบอยู่บนนั้นเหมือนว่ามันจะเห็นว่ามีพรานคนหนึ่งอยู่บนต้นไม้จึงได้ส่งเสียงร้องคำรามลั่นทําให้พรานที่อยู่บนต้นไม้นั่นถึงกับตกใจทําอะไรไม่ถูกจนลืมไปว่าตนเองนั้นอยู่บนต้นไม้ปลอดภัยดีอยู่แล้วเสือลายพาดก้อนนั่นมันพุ่งกระโจนเข้ามาที่ใต,ต้ต้นไม้ทันที หมายจะปีนขึ้นไปลากเอาพลานผู้นั้นลงมาแต่เมื่อมีเสียงผู้ใหญ่แดงสั่งให้ยิงพร้อมกันกระสุนปืนอีกสามนัดกระเบิดตมตามพุ่งเข้าไปที่ล่างของไอ้ลายพาดก่อนจนร่างของมันกระเด็นกระดอนออกไปเกือบสามเมตรก่อนจะลุกปวดพลาดโดยความตกใจแล้วก็กระโจนหนีออกไประยะหนึ่งเมื่อเห็นว่าปลอดภัยมันก็หันกลับมาจ้องมองขึ้นไปบนต้นไม้พร้อมกับส่งเสียงร้องคำรามลั่นโดยความโมโหสุดขีดตอนแรกมันคงคิดว่า มีพลานแค่เพียงคนเดียวแต่เมื่อเห็นว่ามีมากกว่าหนึ่งมันก็ต้องหนีฉากเอาตัวรอดซะก่อนแม้กระสุนปืนทั้งสี่นัดจะไม่สามารถระคายผิวของมันได้ซึ่งทั้งผู้ใหญ่แดงและพลานอีกสามคนเองก็ตกใจเช่นกันที่กระสุนปืนไม่สามารถที่จะฆ่าไอเสือร้ายผาดกอน,นั้นได้มันเยื้องอย่างหายเข้าไปในป่าลึกพร้อมกับเสียงร้องคำรามลั่นไปตลอดทางทําให้ทั้งผู้ใหญ่แดงและพลานอีกสามคนถึงกับขนหัวลุกเพราะไม่เคยเจอกับเหตุการณ์นั้นมาก่อน แม้จะเป็นพลานมากันหลายปีเมื่อเห็นว่าเสือหนีเข้าป่าลึกไปแล้วทั้งสี่คนก็เลยตัดสินใจพากันรีบกลับเข้าหมู่บ้านก่อนที่มันจะย้อนกลับมากินเหยื่ออีกครั้งและอีกอย่างทั้งสี่คนนั้นก็หิวข้าวจนตาลายแทบจะเป็นลมด้วยความสะเพร่าแท้ที่ดันรีบเดินย้อนกลับเข้าป่าไปโดยที่ลืมกินข้าวหรือแม้แต่จะห่อพกติดตัวไปด้วยเมื่อกลับเข้ามาถึงป่าช้าเขตวัดก็เลยแวะไปหาหลวงตาที่ท่านจำวัดอยู่กับสามเนรเพียงอีกสองรูปเท่านั้น บอกเล่าเรื่องราวว่าไปเจอกับเสือหนังเหนียวเข้าให้พอหลววตาท่านได้ยินเรื่องราวแบบนั้นท่านก็รู้ว่าต้องทํำยังไงสั่งให้ผู้ใหญ่แดงกับพลานอีกสามคนเข้ามาหาในช่วงเช้าของวันลุงึ้นคืนนี้ทั้งคืนท่านจะทําพิธีปลกเสกของบางอย่างให้รวมทั้งกระสุนปืนที่ท่านให้ทิ้งเอาไว้จานวนหนึ่งผู้ใหญ่แดงก็เลยพาพรานทั้งสามคนแยกย้ายกลับไปพักผ่อนที่บ้านเลือนของตนเองลุงเช้าหลังจากที่กินข้าวกินปลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทั้งสี่คนก็มาหาหลวงตาตามที่ท่านได้สั่งเอาไว้ท่านได้ยื่นกระสุนปืนที่ลงอาคมเรียบร้อยแล้วคืนให้กับผู้ใหญ่แดงรวมทั้งเศษผ้าเหลืองเก่าๆที่ท่านได้ม้วนทําเป็นเชือกลงอาคมไว้สี่เส้นสําหรับเอาไปผูกไว้ที่เอวแทนตะกุดแบบเรียบง่ายมีพุทธคุณในด้านโคงกระพันชาติ้วยอาคมอันเข้มขลังของหลวงตาท่านเองผู้ใหญ่แดงก็พาทั้งสามคนกลับลาหลวงตาแบกปืนเดินหายเข้าไปทางป่าช้าดงหญ้าแฝก ซึ่งเป็นดอนขนาดใหญ่ถัดขึ้นไปก็จะเป็นเนินเขาพากันเดินขึ้นไปยังจุดที่พบร่างสามเนรนน้อยนอนไร้ลมหายใจอยู่ทั้งสี่คนระมัดระวังตัวทุกฝีเ้่าที่เหยียบย่างเข้าไปในผืนป่าเพราะอาจจะเจอเข้ากับเสือลายพาดก่อนที่มันอาจจะดักซุ่มรออยู่กลางทางก็เป็นได้เมื่อมองหาไปจนทั่วเห็นว่าปลอดภัยดีแล้วเพราะไม่เห็นแม้แต่เงาของมันก็รีพากันสาวเท้าเดินดิ่งไปยังจุดที่พบร่างของสามเนรน จะได้รีบพากันปีนขึ้นไปบนนั่งห้างเพื่อความปลอดภัยด้วยประสบการณ์การเป็นพานของทั้งผู้ใหญ่แดงและพลานอีกสามคนรู้ดีว่าเสือมันจะต้องย้อนกลับมากินเหยื่อของมันจนหมดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อสาวเท้าเข้าไปใกล้จุดที่พบร่างของสามมณนนก็ทําเอาผู้ใหญ่แดงและพานอีกสามคนต้องตกใจยังไม่ทันที่จะได้พากันปีนขึ้นไปอยู่บนนั่งห้างเพื่อความปลอดภัยอะไรเพราะดันไปเจอกับไอ้หลายพาดก่อนที่มันกำลังกัดกินร่างของสามมณน,นน้อยอยู่ จังหวะจวนตัวแบบนั้นจูๆ่ๆมันก็หันมาจะเอ๋เข้าพอดีผู้ใหญ่แดงและพลานอีกสามคนทั้งตกใจทั้งต้องการจะหาที่ซ่อนตัวแต่จังหวะนั้นทําได้เพียงแค่ยกปืนขึ้นยิงสวนเข้าไปที่ล่างของไอ้ลายพาดก่อนที่มันกําลังจะกระโจนเข้ามากระสุนอาคมนัดแรกของผู้ใหญ่แดงพุ่งเข้าไปที่ลาตัวของมันแม้กระสุนอาคมจะฝังเข้าไปที่ล่างของมันแล้วแต่มันก็ยังพุ่งเข้ามาถึงตัวของผู้ใหญ่แดงจนได้ พลานอีกสามคนก็ระเบิดกระสุนออกไปพร้อมๆกันด้วยระยะเผาขนขนาดนั้นจึงไม่มีทางพลาดกระสุนอาคมพุ่งฝังเข้าไปที่หลังของมันอีกสามนัดไม่รู้ว่าเข้าไปบริเวณไหนบ้างจนมันกระเด็นออกไปจากร่างของผู้ใหญ่แดงส่วนผู้ใหญ่แดงนั้นไม่มีรล่องรอยบาดเจ็บอะไรแม้แต่น้อยและเหมือนว่ามันจะรู้ตัวว่าเสียท่าเพราะถูกกระสุนอาคมฝังเข้าไปที่หลังจนบาดเจ็บมันร้องคำรามลั่นด้วยความเจ็บปวดแล้วจู่ๆร่างของไอ้ลายพาดก่อน ที่เห็นว่าเป็นเสือกกับเปลี่ยนร่างกายเป็นสามเณรน้อยไปต่อหน้าต่อตาของผู้ใหญ่แดงและพลานอีกสามคนสร้างความตกใจและทะลึงงันให้กับทั้งสี่คนเป็นอย่างมากร่างที่เห็นว่าเป็นสามเณรน้อยวิ่งล้มลุกคลุกคลานกระเสือกกระสนหนีสุดชีวิตนั่นคงจะเป็นเหือกสุดท้ายในชีวิตของเสือที่มันจะเอาตัวรอดได้มันถึงได้กลายไปเป็นเสือสมิงโดยสัญชาติตยณนที่คิดว่าจะสามารถหลดพ้นจากความตายไปได้ ทั้งผู้ใหญ่แดงและพลานอีกสามคนพอตั้งสติจากความตกใจได้ก็วิ่งไล่ตามล่างสามเณรน้อยไปติดๆพร้อมกับพาการเปลี่ยนกระสุนปืนอาคมยัดใส่เข้าไปในลำกล้องใหม่อีกครั้งก่อนที่จะสับไกยิงไล่หลังล่างสามเณรน้อยไปติดๆจนเสียงปืนนั้นดังละงมไม่รู้ว่าเสียงปืนของใครบ้างกระสุนทั้งสี่นัดไม่มีทางที่จะพลาดเป้าส่งล่างสามเณรน้อยเสือสมิงฟุบลงไปนอนดินพลานอยู่บริเวณนั้นเอง ร่างของมันกระตุกอยู่เพียงแค่สองสามครั้งก่อนที่มันจะคืนร่างกลับมาเป็นเสือดังเดิมแล้วก็ขาดใจตายในที่สุดผู้ใหญ่แดงกับพลานอีกสามคนมองหน้ากันอย่างโล่งอกเมื่อเห็นว่าเสือสมิงตายแน่แล้วจึงได้รีบพากันกลับเข้ามาที่วัดเพื่อแจ้งเรื่องให้กับชาวบ้านและหลวงตาได้รับรู้ชาวบ้านจึงได้ช่วยกันเข้าไปนำเอาร่างของสามเณรน,น้อยกับเสือสมิงกลับมาที่วัดในช่วงสายของวันลุงขึ้นเมื่อนำร่างของทั้งสองกลับมาที่วัดแล้ว หลวงตาท่านก็ได้ทำพิธีสะกดวิญญาณของเสือสมิงร้ายเอาไว้ด้วยอาคมขังก่อนที่จะสั่งให้ชาวบ้านช่วยกันถลกเอาหนังของมันออกมาแล้วก็เอาส่วนที่เหลือของมันไปเผาทิ้งพร้อมกับชาปนากิจปรางของสามนเณรน้อยตามพิธีทางศาสนาส่วนหนังเสือสมิงหลวงตาท่านได้ทำพิธีปลุกเสกลงอาคมกำกับอยู่ถึงเจ็ดวันเจ็ดคืนจนเข้มขลังดีแล้วก็ตัดแบ่งเป็นชิ้นเล็กๆม้วนเป็นตะกรุดแจกใจ่ายให้กับชาวบ้านไปจนหมด เรียกว่าตะกุโทนหนังเสือสมิงไม่รู้ว่าทุกวันนี้จะมีใครเก็บรักษาเอาไว้หรือยังคงหลงเหลือเอาไว้ขอบคลองบ้างเพราะสมัยนั้นถือว่ามีความเข้มขลังอย่างยิ่งยวดแม้แต่คมมีดคมกระสุนก็ไม่สามารถละลายผิวของผู้ที่มีไว้ขอบคลองได้แม้แต่น้อยจนทุกวันนี้ที่วัดดอนย่าแฝกแทบจะไม่หลงเหลือเครื่องรางของข,องของังใดๆเลยจากหลวงตาที่ท่านได้สร้างและปลูกเสกด้วยมือของท่านเอง หลุนหลังๆมีแต่ลูกศิษย์ลูกหาสร้างเอาไว้ให้บูชาเพื่อนำเอาลายได้ไปบูรณะปฏิสังขรณ์วัดเท่านั้นและเรื่องของเสือสมิงกับเป็นตำนานเล่าขานอยู่คู่กับวัดและหมู่บ้านดอนอยาแฝกเรื่อยมานับตั้งแต่นั้น